สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ออนไลน์ V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนใดๆ การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าว Bitcoin ช่วงนี้ก็มีแต่ข่าว Bitcoin ทำ high ทำ high นะ ก็คืนนี้ก็ บี ที ซี เนี่ยก็ อ่ะย้อนกลับไปเมื่อคืนก่อน เมื่อวานเนี่ย Bitcoin ก็ไปแตะ ห้าหมื่น ตอนเช้านะ แล้วตอนค่ำๆช่วงสักสี่ห้าทุ่ม Bitcoin ก็ร่วงร่วงมาเนี่ยยืนแถวๆนี่ สี่หมื่นแปดพัน อ่า เมื่อคืนก็ร่วงมา สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อย เลยนะ บี ที ซี ร่วงก็คิดว่าทุกคนคิดว่ามันจะร่วง แต่เช้านี้ก็ กลับมายืน ห้าหมื่น แล้วก็ไป ห้าหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็แตะ ห้าหมื่นสองพัน นะ ก็พูดง่ายๆว่าตอนนี้ Bitcoin กำลังเนื้อหอมมากนะ วาฬวาฬช่วงนี้ก็น่าจะเป็นวาฬใหญ่จริงๆนะ ก็พวกกองทุน อี ที เอฟ จริงๆที่ใช้เงินจริงๆซื้อนะ เพราะ Exchange ส่วนใหญ่ก็ใช้เงิน ที่ปั๊ม ยู เอส ดี มาซื้อกันนะ แต่ว่าถ้าเป็นกองทุนเนี่ยเขาต้องสมมติจะซื้อ Bitcoin ที่ ห้าหมื่นสองพัน เนี่ยเขาก็ต้องเอา ยู เอส ห้าหมื่นสองพัน มาซื้อเหมือนกันนะแหน่ก็เอาเงินจริงๆไปทำให้ราคาแบบพุ่งพุ่งต่อเนื่อง แต่ก็มีโอกาสลงแต่ถามว่าตอนไหนก็บอกยากนะ จริงๆหลายคนคิดว่ามันจะลงตั้งแต่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะ แต่คิดว่าอาจจะไปถึง หกหมื่น หรือ เจ็ดหมื่น ก็ได้นะ เพราะแรงซื้อมันเยอะมากนะ แต่ก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้นะ อ่ะใครมีกำไรก็ขายบ้างก็ดีอะไรอย่างนี้นะ อ่ะไปดูตลาดกัน ตลาดก็ทั่วๆไปก็วันนี้นะ อ่าสิบอันดับฮอต Binance บี เอ็น บี ก็ สามร้อยสามสิบสอง กลับมาอีกครั้งบวก สองจุดแปดแปด บี ที ซี ก็บำยืนแถวๆ ห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะ ก็เรียก ห้าหมื่นสองพัน แล้วกัน บวก หกเปอร์เซ็นต์ ร้อนแรง Ethereum ก็ตาม บี เอ็น บี อันดับสาม อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ห้าสิบสาม ก็เห็นเขาบอกว่าจะถึง สามพัน ก็ ไม่น่าไกลนะ บวก สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ โซลาเนียม โอ้โห กลับมายืนเกือบมายืนยืนราคาเก่า ราคาเก่าของโซลาเนียมก็ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะ ที่ขึ้นสูงสุดรอบที่ผ่านมานะ เดือนกว่าๆนะ บวก หกเปอร์เซ็นต์ ซี เค บี นะ เรียกเรียกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน แล้วกันนะ บวก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้รู้สึกว่าตัวนี้ไม่มั่นใจนะ เดี๋ยวเขา เปเป้มาอีกนะ พี อี พี อี นะนะ อันดับหกนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บวก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ ศูนย์จุดห้าสามสาม ขนาด เอ็กซ์ อาร์ พี ยังขึ้น เอ็กซ์ อาร์ พี ขนาดมีแรงกดดัน โดนโจมตีแรง ฟองอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีขึ้นอยู่นะ ดี วาย เอ็ม นะ แปดดอลลาร์นะ หกจุดสอง บวก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้แรงค่อนข้างแรง พี อาร์ โอ เอ็ม นะ สิบสองดอลลาร์จุดแปดแปด บวก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็เหรียญคีมานะ คี อี วาย นะ เค อี วาย นะ ก็บวก ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะวันนี้ก็โหถล่มทลายนะก็ยังมีเหรียญลบอยู่นะอ่า โอ เอ็ม ช่วงอาทิตย์ที่แล้วขึ้นเยอะนะวันนี้ก็ลงลงลงอ่ะไปดู future กันนะ future ยู เอส เอ็ม future เนี่ยก็ key เลยอันดับหนึ่งนะ อ่า ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันดับสอง ซี เค ซี เค บี นะแล้วก็อันดับสาม ดับเบิลยู ไอ เอฟ นะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะมีหลายตัวโอ้เหรียญนี้ก็ยังมาแฮะ เอส อี ไอ ก็ยังมานะ เอ ซี อี นะ อ่าแล้วก็ไปดู Coin M Future นะ อาร์ ยู เอ็น อี นะ เอ ดี เอ โอ้ เอ ดี เอ ศูนย์จุดหก แล้วโอ้ยเอ้ยไม่ใช่นี่ตัวนี้มันตัว future มันหลอกผมอีกแล้ว ใช่ใช่ตัวปกติมันจะอยู่ประมาณนี้เออใช่มันเป็น future น่าจะเป็นเดือนเดือนหกหรือเปล่าไม่มั่นใจ future ตัวนี้นะอ่า บี ที ซี เอ ดี เอ โอ้ เอ ดี เอ เริ่มมา Solana โอ้โห ดี โอ ที อ่ะวันนี้ค่อนข้างร้อนแรงนะโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโค้ชจังเว็บเทคคริปโตไทย Binance ไทยมาแล้วใครไม่สมัครสมัครได้นะถูกกฎหมายแน่นอนกลตไทยรับรอง Binance หลักก็ยังอยู่เว็บเทคคริปโตอันดับหนึ่งของโลกนะ Binance นะ โอเค X เว็บเทคคริปโตอันดับสองโลกคูคอยเกตเดโดแอลแบงค์สายเกมโมบ็อกโรลคอยบิทคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับบ๊ายบาย